สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผมหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมไลฟ์สดให้นำแน่นะครับผมตอนนี้นะครับผมซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับกำลังเตรียมความพร้อมนะครับผมกับการซ้อมรันสคริปต์จริงนะครับเพราะว่านี่เฮารันไปแล้วมื้อแรกนะครับผมเฮาก็สิได้เห็นจุดบกพร่องต่างๆนะครับว่าอันใดทันบ่ทันแต่ละโชว์นะครับมื้อนี้นะครับเป็นมื้อที่2นะครับผมเฮาก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ก็สิใส่ชุด เต็มมากขึ้นนะครับกับน้องๆแดนเซอร์นะครับแล้วก็มีระบบไฟระบบหน้าจอนะครับที่เฮาบ่ทันได้เซตระบบนะครับมื้อนี้ก็สิเตรียมความพร้อมนะครับผมให้ เพียบพร้อมมากขึ้นนะครับก็คือปรับแก้ไปทีละจุดนะครับผมเฮาซ้อมเนี่ยเฮาก็สิเห็น จุดต่างๆนะครับอันใด ทันบ่ทันนะครับแต่ละโชว์นะครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นรูปแบบฉากนะครับสำหรับฤดูกาล ปีที่4นี้นะครับผม มีไผหูบอว่าฉากนี่มาแต่ ความหมายอีหยังนะครับผม นะครับ แล้วก็ใครนะครับยังไม่ได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับตอนนี้นะครับผมไลฟ์สดนี้มีลิงก์นะครับอยู่ที่หน้าไลฟ์นะครับผมกดเข้าไปได้ลิงก์นะครับหรือทักไปในเพจซานเล้าออนไลน์นะครับผมบัตรราคาเพียง129 บาท29คะแนนนะครับ129คะแนนครับพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เบิงนะครับสิบ่ได้พลาดนะครับผมเบื้องหลังต่างๆนะครับอย่างเมื่อคืนนี้สวัสดีค่ะแอสสวัสดีครับ เมื่อคืนนี้นะครับผมได้คนที่อยู่ในกลุ่มนี้คือได้ชมนะครับไลฟ์สดนะครับในกลุ่มนะครับ ชมลีลาหมอแคนนะครับฉบับเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับอยากสิบอกว่าม่วนแฮงครับพี่น้องเพราะว่าฤดูกาลนี้นะครับผมศิลปินของเรานะครับศิลปินชายนะครับผมทุกท่านเลยนะครับได้ร่วมกับการแสดงด้วยนะครับก็คือปีนี้นะครับมีเป็นโชว์ลีลาหมอแคนนะครับศิลปินทุกคนนะครับผู้ชายได้ร่วมเหมือนทุกคนเลยครับพี่น้องนะครับผมถือว่า เป็นอะไรแบบใหม่นะครับแล้วก็เป็นวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมอีสานของเรานะครับก็คือหมอแคนนะครับผมอันนี้ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับก็นำมาโชว์บนเวทีซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีที่4นี้นะครับผม ถือว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้นะครับผมวัฒนธรรมไทยคู่อีสานนะครับของเฮานะครับแล้วก็มีมากมายหลายอย่างมากเลยนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมของอีสานของเรานะครับก็จะเป็นหมอแคนมีโหวตมี ต่างๆนะครับประเพณีต่างๆนะครับทาง โซนอีสานเฮานะครับถือว่าหลากหลายแห้งครับผม นี่ก็จะมีทีมหน้าจอนะครับผู้อยู่เบื้องหลังทีมไฟนะครับ ทีม น้องๆแดนเซอร์นะครับหางเครื่องนะครับผมทีมงานศิลปินของเรานะครับ ก็เตรียมความพร้อมนะครับ กำลังทานข้าว ขอโทษครับกำลังทานข้าวอยู่นะครับเมื่อนี้ใส่ขนหอบนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ซ้อมรันสคริปต์จริงวันที่2นะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหัวเพลงนะครับโชว์ครับ ความสวยงามนะครับบนเวทีนะครับพี่น้องเบิ่ง ครับใส่ใจรายละเอียดนะครับ อันนี้คือเป็นหัวเพลงสีชุดน่าจะเป็นชุดสีชมพูนะครับ ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเพลงอะไรนะครับผม นี่อันนี้ก็หัวโชว์อันนี้จะเป็นของผู้ชายนะครับ ครับพี่น้องถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดนะครับเข้ากลุ่มไลฟ์สดนะครับ ฤดูกาลที่4นะครับผม บัตรราคาเพียง129คะแนนนะครับพี่น้องนี่ครับนี่น้องแดนเซอร์ก็มาเตรียมความพร้อมอันนี้คือเสียบขนเองเลย นะครับอันนี้เขาเรียกว่าขนอะไรครับ ไก่ฟ้าเหรอ นก ขนลาย นะครับ เนี่ยพี่น้องก็มีหลากหลายอย่างนะครับหัวโชว์นะครับหลากหลายรูปแบบนะครับ ของผู้ชายของผู้หญิงนะครับแล้วก็มีนะครับน้องๆกำลังเสียบ ขนนะครับ น้องแดนเซอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบะ นะครับกระบะ นะครับ ครับพี่น้องตอนนี้นะครับผมยังเข้า กลุ่มปิดทันอยู่นะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มปิดตอนนี้นะครับ จะไม่ได้พลาดเบื้องหลังนะครับเพราะว่าเฮาซิมีเสื้อร์ไผ่ต่างๆนี่นางเอกนุ่นกำลังทานข้าวเตรียมความพร้อม
มาค่ะกินข้าวพี่น้องกินหัวกับคน
ป้นอย่างครับ
ไปตลาดก็ได้ต้นปลา
ป้นปลา
ต้นปลาเจนเฮ็ด
โอ้เป็นจะแซ่บเลย
แกงมาใหม่ถุงหนึ่ง
ปาดนะครับ ครับ มีเพลงโชว์ต่างๆนี่ อันนี้เป็น ทีมงานศิลปินนะครับผมทีมงานศิลปินตลกของเรานะครับปีนี้ เอาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวนี้ นั่นเห็นบอหลุดแล้วหลุดแล้ว นั่น
มึงบ่ได้
เบิ่งบ่ได้เลย ปิด
บ่คือโชว์อื่น
ไม่เหมือนโชว์อื่น
ห้ามดูค่ะให้ดูวันเปิดวง
ให้ดูวันเปิดวงนะครับ
ถ้าอยากดูต้องดูวันเปิดวง
นี่ไงอยากเห็นตอนซ้อมจังเลยถ้าเกิดอยากเห็นตอนซ้อมทำไงครับ
นะ
อยากเห็นตอนซ้อมต้องทำยังไง
ต้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มค่ะ
ใช่นะครับผมบัตรราคาเพียง129คะแนนนะครับเมื่อวานนี้เขามีไลฟ์สดเนาะเขามี โชว์ลีลาหมอแคน แมนครับพี่น้องสำหรับคนที่เข้ากลุ่มปิดเท่านั้นนะทุกคนถึงจะได้ดูเบื้องหลังการซ้อมนะครับ
จะได้ดูการซ้อมไง
แมนครับผมอันนั้นกับอุปกรณ์น้ำบ่ครับอุปกรณ์แสดงตลกบ่ครับอันข้างหลังเรื่องเออ <laughs> ป๊าดนะครับผม
มึงดูร่างกายร่างสางแค่
นะครับผมศิลปินยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับทีมงานตลกปีนี้นะครับปีที่แล้วเราแสดงเรื่องอะไรนะบ้านผีปอบ นะครับผมกระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างดีเลยขันบ่มี่พี่น้องนะครับซอยสนับสนุนกับบอแบบบ่มีไผหูจักเนาะนะครับผม
ต้องเข้ามาเอาเบิ้งกลุ่มเด้อ
ใช่ครับ ซื้อแล้วจ้าดึงแม่เข้ากลุ่มด้วยได้ครับเดี๋ยวจะมีแอดมินหลังบ้านนะครับดึง
แอดมินอยู่ไหนคุณบอกอยู่ข้างหลัง
<laughs> แอดมินผู้อยู่เบื้องหลังอีกเที่ยนึง ผู้อยู่เบื้องหลังอีกเที่ยนึง
เพื่อนเขามาข้างในนี่เขา
ไปเดี๋ยวเขาอยู่หลังบ้านบ่
แล้วเฮ็ดขั้วอยู่มีเนาะ เขาไปอยู่อย่างหลังบ้านเขาเป็นฮอตแอดมินเดี๋ยวเขามาอยู่ตั้งหน้า
<laughs> นะครับ นะครับผม จะมีแอดมินหลายแผนกครับผมแอดมินดูแลกลุ่ม <laughs> นะครับเมื่อกี้หลุดไปแล้วเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงหนึ่งเนาะนะครับผมถือว่าใครผู้ใดอยากเบิ้งนะครับอยากเบิ้งเบื้องหลังกับเขากลุ่มปิดสิได้เบิ้งแน่นอนนะครับแอดมินสีอัปเดตนะครับผมไปละเดี๋ยวเพิ่นสีโชว์อย่างหลายอย่างอยู่ นะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้มีหอดไอติม <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องเบิ่งทีมงานศิลปินเพิ่นว่าสิลดความอ้วนเพิ่นว่าเปิดฤดูกาลสิใส่สุดบ่ได้พะนะพี่น้อง จะไหน6 โมงแลง6 โมงแลงยังพากันซื้อกับข้าวกับปลามากินอยู่บ่เนี่ย ใช้พลังงานนะครับหรือใครอยากสนับสนุนเนาะครับผมเครื่องดื่มหรืออะไรต่างๆก็สามารถสนับสนุนได้ แมนครับผมให้กับทีมงานศิลปิน พระเอกปักเกอร์พระเอกปักเกอร์สีประแดกตอนเบา ฮะ ลองกินให้พี่น้องเบิ่งแน่ รสชาติเป็นยังไงปลาแดกตอน เค็มๆใช่ไหมฮะ จริงเหรอ อันนี้กินไม่ได้นะพวกปลาร้าแอดมินกินไม่ได้ เพราะว่าเธอกินปุ่มตำส้มตำหมดเลย บ่เหลือหอดเศษบะฮุง นะครับนะพี่น้อง วันผู้ใดได้เบิ่งกันลีลาหมอแคนบอได้กลุ่มปิด นะครับผม ใช่ ผู้ใดมาเบิ่งหน้าเวทีก็สิได้เบิ่งสดๆคันผู้ใดบ่ได้มาอยู่หน้าเวทีก็สิต้องเบิ่งกลุ่มปิดเท่านั้น แม่นครับผม เดาดีดี
เมื่อคืนไปซ้อมเดามาใหม่แล้วพี่น้อง
อืม
หาเบิ่ง
เออ
บัก
เออ
เมื่อคืนเนาะเมื่อคืนเราเพลงเอ็มซีเป็นเนาะ
เออ
แต่ว่าคนที่ว่าสิเป็นเก่งๆคือเพลงโอดกับบ่เก่งได้บัดนี้
เออผู้เป็นตาเดาเป็นกับเป็นกระเด้าว่าเป็นผู้เป็นตาเดาว่าเป็นกระเด้าเป็นวะที นะครับ
ช่วงนี้เขาเดาในมุมเหมือน
เสียบเสียบปลาแดกปลาแดกตอนพนะเพิ่นว่า พี่น้องมันนี่ล่ะไปเอกปลาเกิดเพิ่นกินเฉพาะเพิ่นขาวเพิ่นกินปลาแดกเนาะ เอาบ่เห็นอีกครับว่ากินอะไรทำไมถึงหล่อจังเลย กินต้มอึ่งครับพะนะ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ทองมวลนะครับคุณแม่พรกมลสวัสดีครับ ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ทีมงานนางเอกนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังใส่สุดใส่หยังนะครับผมพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยไม่ให้ดูไม่ให้ดูเดี๋ยวชุดหลุดเดี๋ยวชุดหลุดนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าโชว์อะไร เดี๋ยวรู้ว่าโชว์อะไรเดี๋ยวชุดหลุดชุดหลุด เพกเต้ยส่วนนั้นพี่น้องเขากุ้มปิดนะครับ
มาเด้อพี่น้องขันจากเบื้องอันลีลาหมอแคน
แมน
โชว์เด็ดเลยเด้แม่
แมน
แบบภูมิใจนำเสนอกันผู้ใดอยากเบิ่งต้องเขากลุ่มปิดนะครับ
แมน
เท่าไหร่นะ
129 คะแนน
129 คะแนนเท่านั้นนะครับ
แมนครับ
รับรองยังที่บ่เคยเห็นกันได้เห็น
ได้หรือใครอยากจะเหมาเนาะเหมาแจกฟรีก็ได้นะทุกคนนะครับผมเหมาแจกจักบัตรก็ได้นะครับ5 บาท10 บาทได้หมดเลยนะครับใครผู้ใดที่อยากเป็นผู้สนับสนุนนะครับผม เก่งจ้าพะนะ คุณแม่ว่าเก่งแสดงว่ากินปลาแดกตอนเก่ง นะครับ โอเค เห็นแล้วครับพี่น้อง ระหว่างการซ้อมนะครับเปิดฤดูกาล4 ตุลานะครับผม4 ตุลาคมนี้นะครับอยู่ที่เกาะกลางบ้านอ้นนะครับ หัวหน้าหน่อย <laughs> หัวหน้าหน่อยฮ้อน <laughs> ขอมือหน่อย นะครับสวัสดีใจสวัสดีครับ นะครับพี่น้องทุกคนนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมนะครับอุปกรณ์ต่างๆน้องเลเซอร์ก็กำลังมาเตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อจะทำการแสดงนะครับ แต่ละมือแต่ละเว้นนะครับ <laughs> ระหว่างการซ้อมเราต้องรุ้นกับฝนด้วยนะครับว่าสิตกบอนะครับผมคันโตเข้าก็ไม่ได้ซ้อมนะครับ ครับตอนนี้นะครับยังซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้อยู่นะครับตอนนี้คนกำลังทยอยเข้ากลุ่มเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับผู้ใดทักมาซื้อตอนนี้ ก็ จะเข้าได้เร็วขึ้นนะครับแต่ขัดซื้อมือเปิดฤดูกาลเนี่ยอาจสิช้าแน่นะครับเพราะว่า ด้วย บุคคลที่ซื้อพร้อมกันเยอะนะครับแอดมินอาจสิไล่ตอบบ่เหมิดนะครับผมอาจจะมีขาดตกลงบกพร่องแน่น้ำแน่นะครับก็คือขาดซื้อตอนนี้คือได้เข้ากลุ่มก่อนนะครับแล้วก็ได้ชมเบื้องหลังก่อนนะครับเพราะว่าจะเป็นโชว์ต่างๆนะครับก็คือเราจะไม่ได้ไลฟ์ในเพจซาเล้านะครับแต่ว่าเราจะมีคลิปนะครับแต่ขัดเท่าไหร่สดให้เบื้องหลังเพลงโชว์นี่ก็คือจะเป็นในกลุ่มปิดนะครับคันพี่น้องอยากเบื้องหลังนะครับพี่น้องก็สามารถเข้าในกลุ่มปิดได้นะครับก็คนที่ชมไลฟ์สดตอนนี้อยู่ก็จะมีบางท่านนะครับที่เข้ากลุ่มปิดแล้วนะครับผมก็สิได้เบิ้งนะครับยังเมื่อวานนี่ก็ได้เบิ้งไลฟ์สดนะครับก่อนทุกคนนะครับก็คือจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังก็คืออาจสิบ่ได้ท่านแต่งหน้าแต่งโตนะครับแต่ว่าก็คือบางโชว์ห้าสิใส่ชุดแล้วนะครับ เพื่อเราใส่ชุดแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมการแสดงนะครับว่า เราจะทันไหมแต่ละโชว์ในการแต่งตัวนะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับเปิดฤดูกาลนะครับคอนเสิร์ตซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีที่4นะครับวันที่4ตุลาคมนี้นะครับเกาะกลางบ้านอ้นนะครับอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัด101นะครับพี่น้องนะครับผ่านผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยากมาเบิงนะครับหนาเวทีนะครับวันเปิดฤดูกาลก็สามารถเข้ามาเบิงได้นะครับผมก็หรือใครนะครับไม่สะดวกเดินทางมานะครับผมแต่ว่าอยากเบิงนะครับก็สามารถชมทางไลฟ์สดได้นะครับผม ในกลุ่มปิดซาเล้าออนไลน์นะครับผมก็คือทักไปในเพจซาเล้าออนไลน์ได้เลยนะครับหรือใครนะครับ search หาไม่เจอนะครับก็ สามารถนะครับผมกดลิงก์หน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะครับกดลิงก์คลิกเข้าไปเลยแล้วก็จะเด้งนะครับหรือว่าถ้าไปในเพจซาเล้าออนไลน์พิมพ์ว่าซื้อบัตรนะครับก็จะมีแอดมินตอบนะครับแอดมินหลังบ้านจะตอบอีกทีนึงนะครับผมพอชำระเงินแล้วนะครับก็สีส่งลิงก์เขาในกลุ่มแล้วก็รอกดอนุมัตินะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับรูปแบบเวทีตอนนี้กำลังปรับไฟนะครับปรับรูปแบบไฟรูปแบบหน้าจอต่างๆนะครับ ให้เข้ากับโชว์แต่ละโชว์นะครับผมก็คือเมื่อวานนี้เฮาเซตเรื่องระบบ การแต่งตัวของน้องแดนเซอร์นะครับ นี่ครับพี่น้อง
เคยบอกน้องว่า สิพาน้อง
โอเคครับพี่น้องจังไหนนะครับผมอย่าลืมนะครับซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับพี่น้อง แล้วไปพอกันในกลุ่มปิดนะครับ